คำศัพท์ภาษาอังกฤษหมวดผัก30คำ Oat Tamarind กระถิน Bean ถั่ว Brussels sprout กะหล่ำดาว Broccoli บรอกโคลี Cabbage กะหล่ำ Carrot หัวผักกาด Bok choy ผักกาด Black mushroom เห็ดหอม Chili พริก Black bean ถั่วดำ Bitter melon มะระ Bird's chili พริกขี้หนู Cucumber แตงกวา Bell pepper พริกหวาน Bean sprout ถั่วงอก Basil ใบโหระพา Eggplant มะเขือ Bamboo shoot หน่อไม้ Garlic กระเทียม Lemon เลมอน Lettuce ผักกาดหอม Long bean ถั่วฝักยาว Onion หอม Potato มันฝรั่ง Tomato มะเขือเทศ Acacia Pentana ชะอม Angel Luffa บวบเหลี่ยม Luffa บวบเหลี่ยม Arugula ผักสลัดร็อกเก็ต Asparagus หน่อไม้ฝรั่ง Baby corn ข้าวโพดฝักอ่อน